คิมิโนโตริโกเนี่ย <laughs> เอาลี เอาลีมองกูแปลกๆนะกูว่า วันนี้นะคะเราจะมารีวิว รีวิว ห้องเรียนนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็จะเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพัดลมนะคะเดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ออก นี่นี่นี่ตรงนี้เป็นพัดลมนี่เป็นหน้าต่างออกเอ้ย อันนี้เป็นหน้าต่าง สำหรับไว้ อองลีเป็นเจ้าของช่องแล้วนะคะ วันนี้เราได้รับเกียรติ เราได้ รับ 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 รับเกียรติ อ้าวผีไปไหนอะฮะมีหายไปไหน เราได้รับเกียรติมารีวิวช่องนี้นะคะ คือโอ้ยมันปรับแสงได้ด้วยแหละอู้ว้าว ฮนี่มันคือสิวเรา มันซูมได้ปะมันซูมไม่ได้เอ้าทำไมมันซูมไม่ได้ อันนี้เป็นสิวเรานะคะเอ้ยมันเปลี่ยนสี ตรงนี้นะคะ มันก็อันตรายนิดนึงนะคะ เพราะว่า มัน เราก็จะดูหน้าเรานิดนึง โอเคค่ะรีวิวต่อนะคะ อันนี้เป็นตู้ล็อกเกอร์นะคะสำหรับปตอนะคะ รุ่นของเราก็จะมีอยู่ทั้งหมดสามรุ่นนะคะ คือมหนึ่งมสองมสามนะคะ เราเป็นรุ่นที่สองนะคะรุ่น
มหนึ่งไม่มี
ไม่หมายถึงขอเปิดรับทดลองไงคะคุณอองรี เออเปิดรับทดลองนะคะ มีสามรุ่นด้วยกันนะคะ คือมหนึ่งมสองมสามคือปตอหนึ่งปตอสองปตอสามนะคะ จริงเหรอ ครูมานะคะเมื่อกี้โอเคไม่เป็นไรนะคะ เราจะมารีวิวต่อนะคะ ก็คือที่ปิดรับนะคะ ก็น่าจะเป็นเพราะเราดื้อเกินนะคะ อันนี้ออกมาแถลงข่าวนะคะ ว่าทำไมถึงไม่มีปตอรุ่นที่สี่นะคะ ก็คือเพราะว่า ก็อาจจะยังแบบยังไม่ไม่ดีพอนะคะ
เอ้ยอย่าลืมนะ อย่าลืมนะว่ามีโอกาสที่ผอจะเปลี่ยนใจนะ
ใช่ มีโอกาสที่ผอจะเปลี่ยนใจนะคะ
ใช่
ถ้าเด็กรุ่นเรา เด็กรุ่นเราอ่ะแบบน่ารักผออาจจะเปลี่ยนใจมาเป็นเปิดเป็นปตออีกก็ได้แต่ว่า ปีนี้ก็อาจจะยังไม่มีนะคะ แต่น่าจะปีปีหน้าไม่รู้ว่าจะมีไหม ก็รอดูใจของผอก่อนนะคะ ถ้าใครอยากอยากอยากสนใจหรือสมัครเรียนอะไรนะคะ ก็สามารถติดต่อได้นะคะ ที่เพจวิไลเลย สอบถามอะไรก็ถามที่เพจวิไลนะคะเดี๋ยวเราจะมา พูดถึงเกี่ยวกับปตอในการเรียนของเรานะคะมันจะเป็นการเรียนแบบสายอาชีพนะคะ สายอาชีพแบบสายอาชีพสัสๆนะคะทุกคนสายอาชีพแบบสัสๆเลยค่ะทุกคนสายสามัญไม่เคยมีนะคะ เขาพากันฝึกงานนะคะสายสามัญไม่มีค่ะ มีแต่อาชีวะเนี่ยค่ะมหนึ่งเนี่ยมสองมสามเนี่ยคือมีฝึกงานตลอดนะคะ แล้วก็มีทำโครงการนะคะ โครงการนี้คือเป็นของระดับปวชนะคะ คือยากมากนะคะกูก็ไม่รู้ว่ากูทำเพื่ออะไรนะคะ
โรงเรียนอื่นมหนึ่งของเยยากกว่าของเราเยอะ
อ่าเออเหรอคะโอเค อีนี่เป็นอะไรคะเนี่ย อันนี้เป็นจันกึมนะคะ เป็นคนที่ผิดระเบียบมากอ๋อนั่นคือครูสุริพรเข้ามาแล้วนะคะลิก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 นี่คือครูอ่ะครู ครูประจำชั้นเรานะคะทุกคน นี่นะคะคือ คือ ครูประจำชั้นของเรา
เอ
นี่คือครูสุริพรนะคะ ครูมาหวัดดีรายการหนูหน่อยเด้ <laughs> ค่ะนี่ก็คือครูประจำชั้นใหม่ของเรานะคะ <laughs> เป็นครูประจำชั้นใหม่ของเรานะคะคือใจดีมาก แล้วก็คิดถึงครูแป๊ะตลอดนะคะ บ๊ายบายค่ะ
あとどれくらいの距離を月へ歩いたら、あとどれくらいの寒い夜を重ねたら、あとどれくらいのさよならを流したら、まぶたの奥の泉が枯れ果てるとか。